ฟังชัดๆ ปรางตอบแล้วกับโอบนิธิแค่จิ้นหรือจีบกันจริง เรียกว่าต่างคนต่างโสดสนิทสำหรับโอบ โอบนิธิและปรางกัญญ์ณรัณ ซึ่งทางด้านหนุ่มโอบก็เพิ่งจะโสดมาหมาดๆ ก็กลายเป็นว่าถูกชาวเน็ตแอบจิ้นกับสาวปราง เมื่อมีภาพหนุ่มโอบนำดอกไม้ช่อโตมาแสดงความยินดีกับเพลงแรกของสาวปราง ซึ่งหลายคนก็แห่เชียร์แอบจิ้นทั้งคู่อยู่ไม่น้อย ล่าสุดในรายการแฉเลดี้ปรางเปิดใจเฉลยความสัมพันธ์กับโอบว่าจิ้นหรือจีบจริง ปรางบอกว่าวันที่เปิดตัวเพลงแต่รู้จักโอบตั้งแต่ตอนไปเล่น MV ให้เขา เหมือนใกล้กันเป็นนักแสดงแล้วผันตัวมาเป็นศิลปินเลยได้คุยกัน ปรึกษาเพลง พอวันเดบิวต์เขาอยู่ที่นั่นพอดีเลยแวะมาให้กำลังใจ และปรางยืนยันว่าไม่ได้กลัวความรักเลย ชอบมีความรักมาก แต่ตอนนี้คนที่มาจีบยังไม่มีความรู้สึกอยากจะไปออกเดทด้วย